โมเมนต์น่ารัก แม่พรพรรณ นักวอลเลย์บอลหญิงไทย เอากิ๊บติดผมแจกคนเกาหลี วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบ สาม ไอ บี เค อันโทสบุกเอาชนะ จี เอส Caltex ไปแบบสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซต เก็บเพิ่มเป็น สิบเก้า คะแนนรั้งอันดับ สี่ ของตาราง อย่างไรก็ตามมีโมเมนต์น่ารักในเกมนี้ เมื่อกล้องถ่ายทอดสดจับภาพความน่ารักของคุณแม่ สุชาดา แสนสุภา บินกลมาเชียร์ลูกสาว ชมพู่ติดขอบสนาม แถมแจกกิ๊บติดผมพร้อมถ่ายรูปกับโฆษกสนาม ในขณะที่พรพรรณกำลังแข่งขันอย่างเข้มข้น สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก โปรแกรมนัดต่อไป ไอ บี เค อันโทสลงสนามพบกับไฮพาร์ทของโมเมธนชาสุขสด ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ